สบายดีสำหรับคลิปนี้เขากระติมนัไทยทำเรื่องอตอนนี้กำลังห้างหาก้าเกียันกองบุญสำหรับเมื่ออื่นเนาะจะเมื่อเน้นเป็นมือ่อเพิ่นสีหอกระต้มอ,อันนี้กระสิเมนพวกแม่ครัวมาคาเกียมหอกระต้มและก็ตากการเต้นโตตั้งยังคาเกียม,ม์มาเอนีเฉะาะมัอนี่ มืออื่นเลยเป็นมือตั้งกลองเนะาะผู้อยู่ใกล้หรืออยู่ไกลก็ยานะมืออื่นเป็น,นวันเสาร์วันที่เ้าเนาะมือตั้งกลองคว,าว,งาวาง่าบัดเซิร์นโบทัวร์โถึงกับเซิร์นเดอร์เพราะว่าลังเทียรปัดเซิร์นหรือว่าเราเนี่ยอาจจะบทัวร์บถึงเนะาะอันเป็นยังไงก็เราต้องถือสากันเนะาะกับมิเตวาฮูลักะเซิร์นเดอร์ทุกคนเอ้อเพราะว่าเขากับบทัวร์บถึงอรี อันนี้เป็นผักส่วนห่อกระต้มน้ะนเนาะกาเกียวใบชะล้างเนาะอันนี้ก็ไม่เลื่อนนานนี่นนคนเ,เก่าแก่บ้านนนแก้วนี่นี่นี่อยู่นี่น,นี่ เห็นแล้วอก,กต้มกาเขียม เพืงเขาไปตลาดเศร้านี่เต็ีมแน่นตึงอยู่นี่นี่พักส่วนไดพักส่วนนี่ปีกไก่เนาะประเภทเตรียมปีกไกไ่ทอดเมนแล้วเจ้าสาวิรมาแล้วนะเออเนี่ยเนี่ยพอได้กินมืออ้อื่นคน <laughs> ได้กินมื้อนี้เนาะไขรเน่ เย็นเย็นอยู่พุ่งกะลีลีรีบนซื้อนะเออคิดวเปลี่ยนซื้อใหม่คือน้ำสีขาววะยันยันงานบเรียวตีแม่นโอ้ยช่วยยันอันกินลาวขาวก่อนกินลาวขาวก่อนเนาะยกินจะค่อยกินยันนั่นหมูเสืออันโยกไหมโยกไหมอ่าผักสวนนี่มันเตรียมเตรียมบักนาวเนาะบีบน้ำบักนาวบอผักสวนนี่บักนาวใสยำอืมเตรียมน้ำบักนาวใส่ยำ อาลงไปทางลมฮอบันตู้ตังเต้นทางอากาเขียมห่างหาเรียบร้อยมีแต่ยังแต่ปู่พมนี่พมทางเทิงพันปู่ทางลมพันปู่แล้ว ก็จะเป็นผักส่วนสอดเงินนาอสอดเงินสอดเงินก้าเกียมของบวน่ของบวดเพแงแเน่อบัานำลังด้อะนะเน่ ມາພັກແກັນກດກອງມຸນເດີ້ກລັງັດປືິໃຫຕົ້นงີ້ จะซุมกับมาออกคลิปที่สองแล้วนอคลิปแรกเป็นคลิปตึกระดงุงเนาะคลิปนี้พันปะซอยบุญคลิปนี่ยนะเอ้าถืออยู่มือม่อ,มอ,มอย่างสัง้นเอ,อ,ยอยาออกล้าเดียวก็จะบอกอ่ากล้าเกี่ยมใส่ฟืนใส่ไฟ อันนี้ก็จะเป็นหมอลำซิ่งตัวเชี่ยวม,มากล้ำมืออื่นเนาะแรงมืออื่นชิเป็นหมอลำซิ่งขนาดนี้แหล<อ>ะฮะคณะนกการสร้างสบายดีบรรยากายทางกันมมยามเนาะเป็นมือ้อเป็นมื้อหา้าง เป็นมือห้างตั้งกล่องแี่็แต่มือเงินันตั้งกล่อ,อ,เองเนาะไม่นี่มือห้างนี่มีไอ้ทันจันกบมานี่นี่มาหยาดน้องกันเนี่ยสบายดีนี่มี่ยได้มาย เอออนี้เอาพูดีมาก่อนเนี่ยน้อยเนี่ยน้อยเดียวัดเดียคนเดียวกันเนี่ยมีน้อยะเลกกันมด้วมือบุญมือบุญน่ยเชื่เมีน้อยมากใครแน่กล้าบหล่าบ่กล้าจะไดดจนมาหอดเมืองลาว่เ่าบ่กล้าใครแน่ สุปพักแว่นเออสุปพักแวน่นแกงไก่มาันอยังมังมังก้อนตมสัวไก่ลาดมักม้ออ่อนด้วยหมหมักซิดา เสตาแก้วปลาเด็กแก้วขีป้าแกงเห็ดร<ก>วมเห็ดเผืองเห็ดนางรมพวกนี่มือมกักเดเหัอมือรีดห้องวัดีม <laughs> า ต้มงามเนาะของใครลักสีเจ็ดสีสูตรของตู้ซุกมาของยายซกอันนี้กับพี่น้องมาแต่หนึ่งอ่ะคนเด้นเดินมาแต่สะกาลืมละมาแต่พักไรโอ้คนเดินทางมานี่กัครับคงเกตสมงพ่อได้ก็จมาถึงเนาะน้องดาคนงามโอ้มาเข้า YouTube น้ำ ย,ยังรถคันหนึ่รถคน,นึงเน,ะนาะบอลมาฮอดแล้ววะรถคันที่สองนีางมาฮอดหรออ๋อ้อ,เเอพี่น้องมาตอนมาโฮมกันลาบานี่มันจะฝากไล่กับมาฮอดแล้วนั่งด่าคนงามกันไม่เป็นนังเอ็ดกลองยูทูบให้มือน,นี่รเอาแล้วอแล้วอันนี้มันก็เอาไปเทระิจระิติดต่อกัน ในคลังเกยก็แลงเอาทางน้ำกรมาส่งใช่ไเด็กน้อยจูเด็กน้อยไปทางไหนไเข้าหนักเข้ามาเสียออลงไปทางนึงบนหรือสองทาง เอาเบอร์ดูพวกไม่ครสิจะเอาไว้ใสนน่แน่น้ำกอนมาจากถงหับน้ำกอนมาเาถงมมเ,เออเบถงุววกบถงก่อนกัน,กนจับวางเอาไปก่อนสินแบบ เออลงลมกับไลด์ลงหันรถแล้วลงลมกับเลสไลด์ลงหันรถแล้วง่ายรถแล้ว เมื่อคอยอย่าเบื่อคนปอกพักบัวนี่มันคืดสิคืดจอนหยกจอกบอบ่คืดปันใดบอกหยกจอกจับไม้ละใครได้ใช่ปะโอ้แทบ้านแทบ้านเนี่นี่เป็นสี่ทุกคนเนาะลูกแม่นี่เป็นที่ทุกรูกลูกแม่นี้เป็นที่พักรูมใครแน่ บรรยากาศฮอตฮอกระต้มยูทูบน้อยแคมของพอดีเลยโอ้เย็นสบายพัดลมบ้านตุจันนี้เย็นดีเนาะ ปัดกูนะของแค่เล่าเพื่นมาไปต้อนแต่พคนละแต่เหนือพคนละแต่เมืองปักลายพคนละนี่เราเราพอเท่าเนี่ยอายนกยอ่ะเออเก็บโบ้ลายเหงื่อเลยทำลายกินพี่น้องมาแต่ปักลาย ็นากรถน้ำพ้นกันมาสองคันระเพินแทนปักร้ายบังคลิปอ้าวฮู้กันได้ในภาวยอีก <c oughs> ปักร้ายา <c oughs> มัอนอืมอ่า อ้าวคือสะเงินอยู่ออกระบบมีไผ่เนาะมาเงิ <c oughs> นงน่มาดนะ้ไผมาด้เรามจะอาดนานกาันกเอาำกเอานกลังห่างหายแขนต้นกันนะตอวนี้งมา่เป็นอรมาอันอื่นมห้แดงวาอันนี้กัพี่นอ้อ,องมาไต่กุหลาบปลดลายบ่ นอน,นอ <c oughs> นกกนหลบแ้วตลลันกเป็นต้นเงินพผนเพชรใส่กองเนาะน้องชายคนงามเป็นค,ค,ค,คนจะัดนหรคนจัดนะานบ้าแ่้องรัคงกคนงานเล้เงินนะ่าโอ้ยน้องดายมีเงินหลายเลวคนบ่อยากได้หรอ เด๋ยวตอนนี้ก็ยัดเงินยัดใส่ในซองเพื่อไปเขีนต้นเนาะน้องำุนน้อาน้ำปูนน้ำปูนโอ้น้ำปูนเนาะ น้ำปูนเมืองปกากไลยเนาะเพ่สาบเออ <c oughs> คนมากไก่เติบเนี่ยพี่น้องกัพอเนี่นพี่น้องทั้งพอพี่น้องทั้งพอเท่าอ้อตรเน เพิ่นกำลังตกแต่งกล่องเนาะหาเพิ่นขอกามาส่ง กดตั้งหาล่องเนาะทั้งนั้กำลังตกแต่งท้ามนาานับก็านหลงให้เจ้าั่งดูดีทีเดยวานคยา สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเทนเดอร์มักกดไลค์เนาะถืกใจก็กดแชร์เนาะกันมักแค่แค่กัน กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะขอบใจหลายๆบ๊ายบาย